สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ CMG Thai Weekly ข่าวสารส่งตรงจากจีน วันนี้พบกับดิฉัน หญิง มณีนาถ อ่อนพนา และนี่คือข่าวเด่นของจีนในรอบสัปดาห์นี้ค่ะ เจ้าหน้าที่เร่งค้นหาผู้สูญหายใต้ซากดินถล่มเหตุแผ่นดินไหวขนาด หกจุดสอง ในมณฑลกานซู่และมณฑลชิงไห่ ขณะที่ตัวเลขผู้เสียชีวิตนั้นพุ่งสูงกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ราย และสูญหายจำนวนมาก อากาศหนาวจัดลบสิบองศา ซ้ำเหตุประสบภัยแผ่นดินไหว หน่วยงานเร่งสร้างที่อยู่อาศัย และอุปกรณ์ให้ความอบอุ่น กระทรวงจัดการเหตุฉุกเฉินของจีนจัดสรรสิ่งของบรรเทาทุกข์มากกว่า หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน รายการ ไปยังพื้นที่ประสบภัยแผ่นดินไหวอย่างต่อเนื่อง ลูกเรือเสินโจวสิบเจ็ด จะดำเนินกิจกรรม Space Walk นอกสถานีอวกาศครั้งแรก ภายในไม่กี่วันข้างหน้า ติดตามความคืบหน้าเหตุแผ่นดินไหวขนาด หกจุดสอง ในช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมาที่มณฑลกานซู่และมณฑลชิงไห่ ทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของจีนนะคะ ที่ล่าสุดนั้นก็มีรายงานว่ามียอดผู้เสียชีวิตนั้นทะลุมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ คนแล้วค่ะ ขณะที่การค้นหาพื้นที่ที่ถูกดินสไลด์นั้นก็ยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยมีรายงานล่าสุดว่ามีบ้านเรือนในพื้นที่นั้นถูกดินถล่มในมณฑลชิงไห่มากกว่า ยี่สิบ หลังคาเรือนค่ะ
只能通过绕行来前往。而现在呢，
ที่เมืองเกาตันนะคะเพียงแห่งเดียวนั้นมีรายงานว่ามี
由于这个区域寂静，
ยี่สิบห้า ครัวเรือนค่ะ
呃，
จากทั้งหมดกว่าสองร้อยแปดสิบครัวเรือน
我我所观察的三处四处左右的这个
ได้รับความเสียหายอย่างหนักจากเหตุแผ่นดินไหว
救援点呢，正在同时的开展，在现场
เป็นผลทำให้เกิดดินถล่มค่ะ
持续关注。
หลังจากที่แผ่นดินไหวนะคะทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้มีการติดตาม
这就是我们刚才说到这一批搜救犬呢，是
และก็ลงพื้นที่ประสบภัยอย่างต่อเนื่อง
刚刚从山东呃来支援我们的山东消防的救援犬。
โดยการใช้เครื่องตรวจจับชีวิต และสุนัขค้นหา
在
หลังจากระบุตำแหน่งของผู้สูญหายให้ได้รับความช่วยเหลืออย่างรวดเร็ว
今天呢，有很多大型的救援设备已经出现在现场。呃，由于
ขณะที่หน่วยงานกู้ภัยในพื้นที่ก็ระบุนะคะว่าทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยนั้น
淤泥造成的道路拥堵，我们可以看到泥土呢已经有了一些的这个硬化，我们在视线范围内可以看到，大旁边的一些
ได้มีการใช้เครื่องขุดดิน ทำงานตลอดเวลายี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
这个泥土啊已经被冻得非常的泥，所以通过挖掘机呢对污泥
และดำเนินการช่วยเหลืออย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อช่วยชีวิตผู้คนณจุดกู้ภัย ห้าแห่ง
对淤泥进行清理之后，
ในหมู่บ้านทั้งสองแห่งนี้
土覆盖的区域进行一个全面的
เหตุการณ์ดินสไลด์และโคลนถล่มตั้งแต่ช่วงวันอังคารที่ผ่านมาในหมู่บ้านสองแห่งที่เมืองจงฉวน
排查和进一步的再的财产安全。而我现在的这处救援点呢，我们的非常的松软，
อำเภอหมิงเหอ มณฑลชิงไห่นะคะ
救援人员是无法正常的通过。
ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในพื้นที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวหนักที่สุดด้วย
我们两个救援点分散安置了一千五百多名居民，
โดยเฉพาะที่หมู่บ้านจีนเทียนและหมู่บ้านเชาตัน
另外呢还有三十七所学校的这个他们是在一刻不容的前往
ถูกแผ่นดินไหวและดินสไลด์ถล่ม
绝迹，村民也
ขณะเดียวกันนะคะมีรายงานว่าสาเหตุที่เกิดดินสไลด์และก็โคลนถล่มในครั้งนี้ค่ะ
当的含量十分丰富的在这次地震当中
เนื่องจากว่ามีทรายหรือว่าดินที่ไม่เสถียรนะคะ
十分罕见的。
เมื่อมีน้ำใต้ดินในระหว่างที่มีการสั่นสะเทือนของแผ่นดินในระดับปานกลางหรือว่ารุนแรงนั้น
呃，我们在和村民，而但是呢，我们也同样可以看到现场的
ทำให้เกิดดินถล่มหรือว่าเกิดการสไลด์ลงมา
量是十分大的，
สร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับบ้านเรือนประชาชน
的开展着对失联人员的搜索工作。
ถนนสะพาน
我们也会持续关注这里的情况。
รวมไปถึงโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆด้วยค่ะ
中呢有二十五户的居民的。
是由于受到沙
ส่วนการตั้งถิ่นฐานใหม่ของผู้ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวในครั้งนี้
危害而造成的这个呃生产的遗骸搜救的联合工作
ยังคงดำเนินไปอย่างเป็นระเบียบในหมู่บ้านทั้งสองแห่งนะคะ
是陷入了到随着太阳的落山，当地的温度
โดยมีผู้เชี่ยวชาญแพทย์จากทางกองกำลังติดอาวุธประชาชนหรือว่าพีเอพีเอฟ
是在急剧的下降，受到了救援当中。
ของกองกำลังชิงไห่
呃，据我们了解到呢。
ถูกส่งไปเพื่อให้การรักษาพยาบาลและให้การช่วยเหลือแก่ชาวบ้านด้วยค่ะ ขณะเดียวกันนะคะก็มีรายงานว่าทางทหารนั้นได้มีการเตรียมอาหารและซุปขิงให้กับชาวบ้านเพื่อให้ความอบอุ่นในช่วงอากาศหนาวเย็น สำหรับเหตุการณ์แผ่นดินไหวในครั้งนี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีของวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะที่ระดับความลึก สิบ กิโลเมตรตามรายงานของศูนย์เครือข่ายแผ่นดินไหวของจีนนะคะที่มีแรงสั่นสะเทือนขนาดหกจุดสอง
迅速的开展了这个救援，一直持续到了现在。呃，我们了解，地震发生以后
ซึ่งทำให้พื้นที่ของมณฑลกานซู่และชิงไห่รวมไปถึงพื้นที่ใกล้เคียงค่ะได้รับผลกระทบอย่างหนัก
有群众失联，那么救援部门也是根据家属的指认，结合
มีรายงานนะคะว่าในช่วงวันพุธที่ผ่านมาค่ะทางเจ้าหน้าที่รายงานว่ามีผู้เสียชีวิตที่มณฑลกานซู่
这个失联人员的大致位置确认。确认之后呢，我们就把力量集中来，所呢也在
หนึ่งร้อยสิบสามคนค่ะ
一刻不停的进行。
และเสียชีวิตที่มณฑลชิงไห่สิบแปดคนนะคะ
我们可以看到，在我的身后，从不同这些
แต่ว่าตัวเลขนั้นยังคงไม่นิ่งค่ะเพราะว่าในขณะเดียวกันเองเนี่ย
区域呢进行呃集中的这个搜索和
ยังมีรายงานว่ามีผู้สูญหายจำนวนมากอีกด้วยค่ะ
呃地层当中残存了很高的沙土。
ซึ่งทาง CMG Thai Weekly นะคะก็ขอแสดงความเสียใจต่อทางครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บในเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยค่ะซึ่งตอนนี้นะคะก็น่าเป็นห่วงว่านอกเหนือจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวแล้วค่ะยังมีเรื่องของปัญหาอากาศหนาวนะคะที่ติดลบ สิบ องศาเซลเซียสทำให้ทางหน่วยงานต่างๆนั้นต้องมีการเร่งช่วยเหลือค่ะโดยการเร่งสร้างที่พักอาศัยชั่วคราวรวมไปถึงตู้ทำความอบอุ่นให้กับประชาชนที่ประสบภัยในช่วงนี้ด้วยค่ะ
那么现在关于这些活动板房的搭建
ตู้คอนเทนเนอร์ประมาณ ห้าร้อยตู้นะคะแล้วก็มีการเตรียมอุปกรณ์ต่างๆมากมายค่ะก็ถูกตั้งขึ้นในพื้นที่ที่ตั้งถิ่นฐานใหม่ทั่วเมืองต้าเหอเจีย
介绍一下。接好之后要检查一下这个尺寸，看一下是不是。
อำเภอจีซีซานมณฑลกานซู่นะคะ
我们现在呢，已经调集了四百多人，
ซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวในช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะ
正在昼夜加班加点，到今天晚上呢，可以搭建成两百间，
คุณจวงจี้ตงประธานกลุ่มสำนักที่ยี่สิบเอ็ดของการรถไฟจีนได้กล่าวนะคะว่าตอนนี้ได้ระดมบุคลากรมากกว่า
三天之内啊，可以完成五百间。
สี่ร้อย คนแข่งกับเวลาเพื่อสร้างตู้คอนเทนเนอร์ที่อยู่อาศัย
呃，昨天夜带来了
โดยคาดว่าจะก่อสร้างคอนเทนเนอร์สองร้อยตู้ให้แล้วเสร็จภายในวันเดียว
两千多个被褥呢，送到了给这个其他的
และอีก ห้าร้อยตู้ให้เสร็จภายในสามวันค่ะ
一些村子里去。呃，我们现在
แม้ว่าตู้คอนเทนเนอร์นั้นนะคะจะมีการติดตั้งไฟฟ้าและเตาที่ทำให้ผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวนั้น
但是呢，呃，据这个村里的干部像被褥、像棉大衣等等这样的取暖物资。
มีที่พักพิงและก็สามารถที่จะสร้างความอบอุ่นจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นได้นะคะ
从航拍上呢，可以看出来，这个村子典型是一个
แต่ขณะเดียวกันค่ะก็ยังคงเผชิญกับการขาดแคลนปัญหาเรื่องของวัสดุหรือว่าอุปกรณ์ความสะอาดรวมไปถึงเรื่องของถ่านหินด้วยนะคะ
呃依山而建的村子，所以说这个安置的呃地方呢，不像是在川区的所有的群众的安置呢，只能是靠这种
โดยห่างออกไปประมาณ สิบเอ็ดกิโลเมตรค่ะ
呃见缝插针式的，在一个小平地上。
หมู่บ้านเสี่ยวเจียนั้นก็ต้องการอุปกรณ์ทำความร้อนอย่างเร่งด่วนเช่นกัน
镜头上我们也可以看到很多的这个村子很多房子其实没有倒塌，但是实际上呢，
ขณะที่กองกำลังติดอาวุธประชาชนจีนกองกำลังการสู้นะคะได้มีการนำเครื่องชุดนอนประมาณ
它的受损情况也是比较严重。那今天呢，对于房屋安全性的评估呢，也。
สองพัน ชุดรวมถึงเต็นท์และเตียงมาด้วยนะคะแต่ว่ายังคงมีผู้ไร้ที่อยู่อาศัยมากกว่า สองพันแปดร้อย คนต้องอพยพออกจากพื้นที่ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะมีรายงานว่าทางกระทรวงจัดการเหตุฉุกเฉินของจีนนั้นก็ระบุนะคะว่าได้มีการจัดสรรสิ่งของบรรเทาทุกข์มากกว่า หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันห้าร้อย รายการไปยังพื้นที่ประสบภัยแผ่นดินไหวทั้งในมณฑลกานซู่และชิงไห่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีนอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ
个火云的。
โดยทางกระทรวงนะคะก็ระบุว่าสิ่งของบรรเทาทุกข์เหล่านี้นะคะก็ได้มีการเตรียมส่งไปยังพื้นที่ประสบภัยแล้วนะคะ
呃，对于一个最低气温是在零下十四度的山区来讲，那这些保暖物资呢，其实正是当地的群众特别需要的，可以说是雪中送炭了。
โดยระบุว่ามีทั้งเต็นท์ ผ้าฝ้าย เตียงเสริมผ้าห่มและเครื่องทำความร้อนค่ะ
那么，为了让这些物资呢能够快速的发放给群众，其实在现场呢也是
ก็ได้ถูกส่งไปยังสองมณฑลแล้วนะคะ โดยเจ้าหน้าที่ยังประสานงานการบริจาคจากทางองค์กรต่างๆ
呃工作人员分了组的，有专门来接收物资的，也有来统计物资的，还有来发放物资的。
และจัดหาผักสดมากกว่าหนึ่งแสนห้าหมื่นกิโลกรัม อาหารสำเร็จรูปนะคะมากกว่าหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย
呃，大家在现场可以看到，还有一些小型的小货车
กล่อง และสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวันอื่นๆสำหรับผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวค่ะ
啊，还有农用的三轮车。那么这些物资呢，在经过盘点之后呢，就会送。
ภัยพิบัติดังกล่าวนั้นก็ได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปแล้วหนึ่งร้อยสิบสาม รายที่มณฑลกานซู่
很多人喜欢吃面食，所以呢，
และ สิบแปดรายที่มณฑลชิงไห่
对于大家急需的面粉，现在也是有爱心企业是运来了大量的面粉。
รวมไปถึงมีรายงานว่ามีผู้บาดเจ็บอีกหลายร้อยคนด้วยค่ะ
那么在前期送了很多矿泉水的基础上，现在也。
มาติดตามเทคโนโลยีอวกาศของจีนนะคะ ที่ล่าสุดนั้นลูกเรือเสินโจว สิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งปัจจุบันอยู่บนสถานีอวกาศเทียนกงของจีน ในวงโคจรนะคะ ก็เตรียมที่จะดำเนินกิจกรรม Space Walk ค่ะ ก็คือภารกิจนอกสถานีอวกาศครั้งแรกภายในไม่กี่วันข้างหน้านะคะ หลังจากที่ประจำการอยู่ในวงโคจรเป็นเวลากว่า ห้าสิบ วัน ถือว่าเป็นเกือบหนึ่งในสามของกิจกรรมอวกาศในช่วง หก เดือนนี้ด้วยค่ะ
据中国载人航天工程办公室消息，
ทางซีเอ็ม เอสเอ ของจีนนะคะก็ระบุว่าทางทีมลูกเรือเซินโจวก็จะหมุนเวียนตอนนี้ทำหน้าที่ในการบำรุงรักษาแพลตฟอร์ม
自今年十月二十六号顺利进驻空间站组合体以来，神舟十七号航天员乘组已在轨工作生活五十四天，
สถานีอวกาศ ช่วยชีวิตและสุขภาพ
为期六个月的飞天之旅已完成近三分之一，
การตรวจสอบและทดสอบชุดอวกาศนอกยานพาหนะและนอกสถานีอวกาศนะคะ
将于近日择机实施第一次出舱活动。
การตรวจสอบอุปกรณ์ของยานขนส่งเทียนโจวหก
在轨期间，乘组先后完成了空间站巡检维护照料、生活和健康保障、
และการเตรียมการสำหรับการเดินอวกาศที่กำลังจะมาถึงหรือว่า Space Walk ค่ะ
舱外航天服巡检测试等工作，
โดยพวกเขานั้นก็ยังได้ฝึกปฏิบัติการการใช้แขนหุ่นยนต์ของสถานีอวกาศ
进行了机械臂操作在轨训练、应急救生演练、
การฝึกซ้อมช่วยชีวิตในเหตุฉุกเฉินนะคะ
全系统压力控制演练等在轨训练项目。
การฝึกซ้อมกู้ภัยทางการแพทย์
承担的各项空间科学实验任务扎实稳步推进。
และเหตุฉุกเฉินแรงดันเต็มระบบนะคะ โดยการทดลองทางวิทยาศาสตร์อวกาศนั้น
目前，神舟十七号航天员乘组状态良好，
ก็มีความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องค่ะ
空间站组合体运行稳定，
ตอนนี้นะคะมีรายงานว่าทางซีเอ็มเอสเอ
具备开展出舱活动条件。
นั้นก็ระบุว่าลูกเรือเสินโจว สิบเจ็ด ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงดีนะคะ สำหรับเสินโจว สิบเจ็ด นะคะได้มีการขึ้นสู่อวกาศในช่วงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
呢架设了一个遥控机位。
เป็นเที่ยวบินอวกาศของจีนไปยังสถานีอวกาศเทียนกงของจีนนะคะ
现在您看到的这个机位拍摄的画面，通过远端的控制呢，我们能够在最近的距离拍摄到火箭从点火到升空的整个过程。
โดยภารกิจดังกล่าวนั้นคือการบินอวกาศครั้งที่ สิบสองของจีนที่มีลูกเรือหรือว่ามีมนุษย์ขึ้นไปด้วย และเป็นเที่ยวบินที่ สิบเจ็ด โดยรวมค่ะของโครงการเซินโจวในครั้งนี้ด้วยค่ะ
现在看到的画面是架设在垂直总装测试厂房的一台超高速摄像机所拍摄的。这里呢，距离发射塔架约一点五公里。
และแน่นอนนะคะว่าในสัปดาห์หน้าค่ะ ทาง CMG Thai Weekly นั้นจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูความคืบหน้าของเทคโนโลยีอวกาศของจีนค่ะรวมไปถึงพาขึ้นไปที่สถานีอวกาศเทียนกงของจีนกันหน่อยนะคะ เป็นกราฟิก immersive ค่ะ โดยจะพาคุณผู้ชมนั้นไปดูนะคะว่าข้างในนั้นมีอะไรรวมไปถึงภารกิจของทีมลูกเรือเซินโจว สิบเจ็ด นั้นเขาทำหน้าที่อะไรกันบ้างค่ะ และทั้งหมดนี้คือ CMG Thai Weekly ข่าวสารส่งตรงจากจีนนะคะ ติดตามรายการของเราได้ค่ะ ผ่านทางแพลตฟอร์มของทาง China Face นะคะ รวมไปถึงแพลตฟอร์มของ ซี อาร์ ไอ ด้วยค่ะ ช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ